สวยจัดสวยจัด
เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีไหนที่เราจะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้ง่ายที่สุด วิธีแรกครับ
ผม
ใช้ช้อนตัดขอบ ไข่ขาวออกมาให้ลึกที่สุด
อ๋อฮะอ๋อโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัด นี่
เอาหน่อยเอาหน่อย
ตัดเมือก
ได้เลยเลยเทเลยวางเลย
อะไรนะ
โอเคนะ
เฮ้ย
ให้ได้นะวิธีอุ้ยอ้าว มันเป็นอาจจะไปโดนเหลี่ยมช้อนมั้งแน่มันแตกแล้วคุณเฮ้ยเฮ้ย
และวิธีที่สอง โอ้โห
ครับผม
ใช้ขวดดูดออกไป
มันหรือเปล่า
แล้วมันก็จุ๊บไปอย่างนี้ฮะ เฮ้ย มันเข้าเร็วมากเลยอะ
เอออันนี้ก็ดูสะดวกดีนะ
เอ้ย
อ่ะ เอาไปเท
แต่มีไข่ขาว
ใช่
มาว่ะ
ใช่จริง
ทำไมที
เอาลองดูลองดู ต้องให้มันไม่แตกนะ สวย สวยครับ วิธีที่3ครับ
อันนี้ผมว่ามันเป็น skill แบบเฉพาะมันต้องมีคน
คุณเคยทำปะ
ไม่เคย และมันก็ เฮ้ย
มันแตกตั้งแต่ในนั้นแล้วคุณผมเห็น
เนี่ยไอเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะไอขอบเนี่ยมันทำให้ไข่ระบาดเจ็บได้อะวิธีที่4เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่คลาสสิก ช้อน แล้วก็แบบ
ใช่ใช่นั่นแหละ
อายะ
เออ เป็นการเลี้ยงไข่แดงในมือถ้าดึงเมื่อจะแตกจ้าอุ้ยเอาว่ะ เรียบร้อยครับ ผมบอกแล้วว่า skill issue คุณ
ผมว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนี่ยังไงล่ะ
พระเอกของเรา
ผมหั่นมาละ
ในวันนี้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเอากระเทียมถูนิ้วเนี่ยสามารถหยิบขึ้นมาได้เลย
คือจะผ่าเพื่อที่จะแบบ
เอาน้ำมันออกมา
โอ้
ในกระเทียมเนี่ยจะมีสารแอสซาซิน
อะลิซินคุณอะลิซินอะลิซิน
ทำให้นิ้วเราเหนียวขึ้น
โอเค
หยิบไปเลย
ครับ อึส อึส เอ้ยทำไมมันเดินทางอ่ะ
มีเมือกอยู่อีก
เอ้ยเอาวะ มา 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 เฮ้ย อึ๊บสวยจัดสวยจัด วิธีนี้ ของแท้แม่ไม่ท่าไร
โอเค